เรอัล มาดริดเล็งคว้าตัวสองผู้เล่นของเชลซีอย่างไค ฮาแวร์ตซ์และริส เจมส์ สองดาวเตะคนสำคัญของเชลซี รายงานระบุว่าเรอัล มาดริดกำลังวางแผนที่จะดึงผู้เล่นหน้าใหม่เข้าสู่ทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ และราชันชุดขาวก็เล็งไปที่ดาวเตะอย่างไค ฮาแวร์ตซ์และริส เจมส์ สองสตาร์ดังของสิงห์บลู เรอัล มาดริดยักษ์ใหญ่ของลาลิกาสเปนมีแผนที่จะเสริมผู้เล่นในหลายๆตำแหน่งของพวกเขาที่นักเตะเริ่มที่จะโรยลาลงไป โดยเรอัล มาดริดเองก็เล็งไปที่ตำแหน่งศูนย์หน้าและแบ็คขวา อย่างไรก็ตามริส เจมส์ถูกมองว่าเป็นเป้าหมายสูงสุดในช่วงซัมเมอร์นี้ของเรอัล มาดริดเพื่อมาแทนในตำแหน่งของดานี่ คาบาคานที่เริ่มโรยลาลงไป ขณะที่ไค ฮาแวร์ตซ์คาดว่าจะเข้ามาแทนตำแหน่งของคาริม เบนเซม่าในวัย สามสิบห้า ปีที่ใกล้จะ retire อาชีพการค้าแข้งของเขาในอนาคตอันใกล้ และถือเป็นการเสริมทัพเพื่ออนาคตของทีมในระยะยาว อย่างไรก็ตามริส เจมส์มีสัญญากับสิงห์บลูจนถึงปี สองพันยี่สิบแปด และเรอัล มาดริดเองอาจต้องใช้เงินก้อนโตหากหวังที่จะดึงตัวริส เจมส์เข้าสู่รั้วเบอร์นาเบล ส่วนไค ฮาแวร์ตซ์เองเรอัล มาดริดก็มีความสนใจเขามาตั้งแต่สมัยที่เขาอยู่กับไบเออร์ เลเวอร์คูเซ่น อย่างไรก็ดีหากเรอัล มาดริดยื่นข้อเสนอมาอย่างน่าพอใจ สิงห์บลูก็พร้อมที่จะรับฟังข้อเสนอที่เรอัล มาดริดยื่นเข้ามา สืบเนื่องมาจากเชลซีเองในเดือนมกราคม พวกเขาใช้เงินค่อนข้างสูงในการซื้อตัวผู้เล่นเข้าสู่ทีม โดยพวกเขาใช้เงินไปถึง หกร้อย ล้านปอนด์ ซึ่งจุดนี้เองทำให้สถานะการเงินของพวกเขาขัดต่อกฎ Financial Fair Play และทำให้พวกเขาเองต้องหารายได้เข้าสู่ทีมบ้างเพื่อให้เกิดความสมดุลในสถานะการเงินของพวกเขา เราต้องมาติดตามกันว่าราชันชุดขาวจะยอมทุ่มเงินเป็นสถิติในช่วงซัมเมอร์นี้หรือไม่กับสองดาวเตะซูเปอร์สตาร์อย่างไค ฮาแวร์ตซ์และริส เจมส์แบ็คขวาอนาคตไกลของเชลซี